สวัสดีครับ DRMK PRECAST วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวโมดูลของ Beam บ้างนะครับ เป็นคานสำเร็จรูปนะครับ ดูซิเป็นยังไงนะ ก็มาคลิกที่ตรงปุ่มตัวนี้นะครับ Beam คานสำเร็จรูป สำหรับคานสำเร็จรูปเนี่ยนะครับก็ เราก็จะมีรูปแบบ ของการใส่แบบนี้นะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นกำลังวัสดุนะครับ มีน้ำหนักบรรทุกนะครับ เราสามารถที่จะใส่น้ำหนักบรรทุกเป็นจุดได้นะครับ กี่จุดก็ได้โดยไม่จำกัดนะครับ อันนี้ก็มาจากเรื่องของ อาร์ ซี นะครับ แล้วก็คลิก add load เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ dead load live load นะครับ ใส่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ถ้า delete มันก็จะ delete ตัวสุดท้ายออก ใส่กี่อันก็ได้นะครับ อย่าใส่เกิน ตำแหน่งนี้อย่าใส่ไปเกินไอ้ความยาวคานนะครับ นี่ก็เขียนไว้ให้แล้วนะเนี่ย สี่จุดแปด แล้วก็อัปเดต มันก็จะอัปเดตมาใส่ตรงนี้ อย่างตอนนี้ผมใส่ให้ดูก่อน สอง จุดนะครับ เสร็จแล้วตัวความยาวนะครับ คานนะครับ ความกว้างคานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ในลักษณะของการหล่อเนี่ยเราจะมีให้เลือกสามรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือมีบากปลายคานเนี่ยสังเกตตรงนี้บากเห็นไหมฮะ จะได้เทเข้าไปในแบบได้ กับหล่อเต็มคานอันนี้อาจจะ เอาไปจ่อเลย <laughs> แล้วแต่คน เอาไปจ่อเลยที่ผิวหัวเสาเลย แล้วแต่คนชอบ แล้วก็เว้นส่วนบนอันนี้อันนี้ เว้นส่วนบนก็คือเขาอาจจะมาเททับทีหลังเนาะแบบว่ามี มีมีอะไรนะ มีพื้นมาเทก็ไม่รู้นะ เท่าที่ ไป search ดูนะครับว่ามันใช้กันแบบไหนกันบ้างวะ <laughs> หลากหลายมากนะครับ อ่ะสมมติผมเลือกเป็นแบบบากนะครับ แบบบากดู <laughs> มันยากนี่ ก็ผมก็ต้องคำนวณแยกกันด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี Beam Moment Diagram ใช่ไหมครับ วิธีแล้วก็จะมีให้สามวิธีนะ มีวิธีหน่วยแรงใช้งานด้วย มันก็เลยยาก <laughs> เลยนานขึ้นอีก ไม่งั้นมันเสร็จไปนานแล้วแหละ ดันพยายามจะทำได้หลายวิธีก็แบบรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้ แล้วผมก็คิดว่าไหนๆก็มีความรู้เนาะเราก็ใช้ใส่เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ถึงแม้จะรู้ว่ามันคงไม่มีคนใช้ในที่สุด แต่ถ้ามีคนใช้เรายังคง support อยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> มันก็ยังเป็นความรู้ที่เหลืออยู่ในหัวผม แล้วคนนั้นมันก็เลยมีเก่าสุด <laughs> แล้วก็ใหม่สุดอยู่ด้วยกันด้วย มี เอ ซี ไอ สามหนึ่งแปดขีดสองห้าเข้าไปเอาเข้าไปนะครับ นี่ตัว Beam Section ก็จะเป็นตัดคานก็เหมือนกับที่เราใส่นะครับ เพราะนั้นเราสามารถที่จะ เลือกใส่ได้ใส่เข้าไปนะครับ จะใส่เหล็กเสริมกี่เส้นก็ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ห้าเส้นอยู่ ก็จะเป็น Simple Beam นะครับนั้นเหล็กเสริมที่ใส่จะเป็นเหล็กล่างนะครับ ต่อมาการยกของคานนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นั้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบเต็มใช่ไหม เต็มบากแล้วก็เว้นส่วนบนอะไรเงี้ย ก็รายการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของเป็นรายการคำนวณนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม Report นะครับ Report ก็จะมีสี่หน้านะครับ ก็จะมีข้อมูลดังนี้นะครับ คานนะครับ เหล็กบนเหล็กล่างนะครับ แล้วก็จะมีวิเคราะห์คานนะครับ Shear Moment Diagram นะครับ อ่าและมีการเช็ค Shear Friction ให้ด้วยนะครับ ก็คือที่ปลายคานที่ต่อกับผิวตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีทดสอบ คำนวณการแอ่นตัวให้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็จะมีหูยก บางๆน่าจะเป็นตัวใหม่ แล้วก็คลิกปุ่มหน้าสี่นี่หน้าสี่โอ้โหยากมาก ต้องโชว์ซะหน่อยหน้าสี่นี่วาดก็เป็นกับตายแล้วนะเนี่ยนะครับ เพราะมันมีบากกับไม่มีบากเนาะแล้วก็มีเว้นด้วยนะครับ นั่นรายการคำนวณเราก็จะเปลี่ยนไปตามอันนี้สมมติแบบมีบาก บากก็เป็นอย่างนี้นะอ่านี่สมมติผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบหล่อเต็มคาน แล้วผมก็กด report มาหน้าสี่ติ๊บติ๊บนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม นี่แบบเต็มคาน <laughs> เป็นยังไง <laughs> ไอเดือยนี่แหละเราก็คิดไปว่า shear friction เอาอยู่หรือเปล่านะครับ อุ้ยโทษ อ่า หรือว่าถ้าสมมติสมมติสมมติเราหล่อเว้นส่วนบนเอาไว้เอาไว้เทพื้นบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วหน้าสี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมมันยากขึ้นเนี่ยเห็นไหมเหล็กเหล็กเดือยผมก็ต้องดุบเข้ามา ไม่งั้นอยู่ข้างบนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันดันเว้าเนี่ย มันก็เลยทำให้การวาดนี่มันยุ่งยากมากๆครับ แล้วก็ก็ก็ต้องมีตัว เหล็กฉากที่มาเป็นบ่าอยู่ข้างล่างด้วยนะเนี่ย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 บ่ารองรับชั่วคราวใช่ไหมตอนในขณะที่เทคนคิดเพราะว่าไอ้ตัวพาดมันจะน้อยมากๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเห็นเมืองไทยเขาใช้อย่างนี้กันเยอะ ของต่างประเทศเขาไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีเขาจะทำเป็นบ่ามาลองมาอะไร อันนี้แล้วแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการใช้งานไหม ถ้ามีมาเดี๋ยวผมทำให้ก็ได้นะครับ แต่ผมต้องรู้ก่อนว่าท่านได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลมา เพราะไม่อย่างนั้นผมก็อาจจะใช้เวลาใช่ไหมหาไม่เจอหาทำออกมาแล้วตรงไม่ตรงมันก็จะทำให้ช้า แต่ถ้าท่านส่งรายการคำนวณพร้อมรูปอะไรให้ครบสมบูรณ์แบบเนี่ย ผมก็ตึ้ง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 ทำตามเลย มันก็จะเร็วครับ แล้วผมจะยินดีทำให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ fast track เลย แต่ถ้าท่านแบบขอแบบลอยๆมาบางทีมันก็จะอย่างว่านะ อืมมันก็มีหลายเหตุผลที่ผมอาจจะทำช้าหรือไม่ได้ทำหรือลืมหรืออะไร <laughs> อย่างที่บอก นะครับ <laughs> อันนี้ก็เลย ชี้แจงกันไว้เพื่อความเข้าใจว่าเอ๊ะบางคนทำไมได้เร็วบางคนได้ช้าเนี่ย บากเข้าไปนะครับแล้วก็กด report ใช่ไหม เป็นแบบบากแล้วเราก็ปริ้น อ่าแล้วก็ พี ดี เอฟ Creator ผมก็มีหลายตัวนะ แต่ว่าเอาละ แล้วก็ปริ้นออกมา Microsoft มันก็ออกมาทีละแผ่นอ่ะ มันก็ต้องมารวมทีหลังนะครับ มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าบ่นผมว่าเอ้าทำไมมันไม่สะดวกอะไรเงี้ยผมก็ก็ก็ ก็ใช้ตัวนี้ดิอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้รวมให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมบอกมันก็คลิกแค่นี้เอง เนี่ยมันก็รวมหน้าให้แล้วผมว่าเอ๊ะทำไมมีปัญหา เห็นไหมครับมันเป็นตัวฟรีเดี๋ยวผมใส่ไปให้อีกก็ได้เอาเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เนาะเดี๋ยวหาให้เนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะได้รายการคำนวณสีหน้าเรียบร้อยนะครับสำหรับคาน ก็มันยังมีอีกตั้งหลายรูปแบบผมเข้าใจแต่ว่าช่วยช่วยส่งข้อมูลมาหน่อยก็แล้วกันนะครับแต่ก่อนขั้นแรกซื้อไปก่อน <laughs> โอเคนะครับสำหรับคานก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ